สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง EZHow นะครับ ช่องที่จะมีการสอน How to ต่างๆนะครับ การทำของเล่นนะครับ การประดิษฐ์ของเล่น การพับกระดาษ นะครับ การทำโมเดลกระดาษ ทำโมเดลพลาสติกกันดั้มนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการพับกระดาษนะครับ วันนี้เราจะมาพับผีเสื้อนะครับ ตัวน้อยๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับกระดาษที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นกระดาษไซส์ A5 นะครับ หรือ ครึ่ง A4 นะครับ แล้วก็ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็พับครึ่ง นะครับ พับครึ่งหนึ่งของกระดาษนะครับ แล้วก็พับมาด้านนี้ ทั้งสองด้านนะครับ พับออกมานะครับ แล้วก็คลี่ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็คลี่ออกมา แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็แบ่งเป็น ทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ ก็ ให้พับนะครับ แบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ ให้พับ เหลือ 1/4 นะครับ ตรงนี้นะครับ เหลือประมาณ 1/4 ก็คือให้ตรงนี้ขนานกับตรงนี้นะครับ รอยนี้นะครับ รอยมุม ขอบกระดาษขนานกับรอยพับตรงนี้นะครับ โอเคทั้งสองด้านเลยนะครับ เสร็จแล้วก็พับ แต่ละด้านนะครับ ตรงนี้นะครับลงมา พับจากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่พับจากรอยเดิมนะครับ พับจากตรงที่เราพับ 1/4 เมื่อกี้นะครับ แล้วก็คลี่ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พับครึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับ เมื่อพับครึ่งแล้วนะครับ ก็พับตรงนี้นะครับ ไปตรงกลางนะครับ เอามุมจากมุมไปตรงกลางนะครับ เพื่อทำให้เกิดรอยนะครับ กรีดนิดนึงครับ จะได้พับกลับเข้าไปง่ายๆนะครับ โอเค เมื่อเกิดรอยขึ้นแล้วปุ๊บ แล้วก็พับตรงนี้กลับเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากรีดแล้วเนี่ยจะ เข้าไปง่ายละ ใช้เล็บกรีดนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็พับกลับมาด้านนี้นะครับ จากนี้ใช่ไหมครับ พับกลับมาด้านนี้ก็เหมือนกันครับ พับมาอย่างนี้นะครับ ให้เป็นรูปแบบ ตรงนี้ให้เป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พับ ปลายนะครับ ลงไปที่ ขอบ ลงไปที่ขอบเลยนะครับ ปลายไปที่ขอบให้เกิดรอยนะครับ ให้เกิดรอยเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็พับกลับขึ้นมา จากนั้นก็ให้เรา พับตรงนี้ ดันเข้าไป ครับ พับตรงนี้ดันเข้าไป ตรงปลายนี้นะครับ ตรงปลายนี้นะครับ ให้สุดนะครับ ให้สุดจุดที่เราพับเมื่อกี้นะครับ ให้สุดจุดที่เราพับเมื่อกี้แล้ว ตรงนี้นะครับ ก็ให้ตรงกับรอยที่เราเคยพับ1/4มันจะมีรอยอยู่นะครับ ตรงที่เราเคยพับไว้นะครับ โอเค ออกมาประมาณนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ออกมาประมาณนี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคล้ายผีเสื้อแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้พับ ครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ ให้พับครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้เราพับปีกนะครับ จากมุมนี้นะครับเฉียง ลงมานะครับให้เป็นตัวนะครับก็ลองกะเอานะครับว่าตัวเราจะให้อ้วนแค่ไหนนะครับ เมื่อได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็พับนี้กลับขึ้นไปนะครับ ให้เกิดรอย ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วตรงก้นนะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นตัวแล้วนะครับ ตรงก้นเราก็พับ เข้าไป แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นพลิกกลับนะครับ ตรงส่วนล่างนะครับ พับตรงนี้นะครับ กลับเข้าไป นะครับ กลับเข้าไปแล้วก็ ให้เฉียงนะครับ เฉียงไปจนถึง ขอบปีกเลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผีเสื้อของเรา นะครับ ท่านจะทำตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ แล้วแต่นะครับ ตัวใหญ่ก็จะพับง่ายขึ้นนะครับ ตัวเล็กก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับ ตัวเล็กก็ยากนิดนึงนะครับ หรือจะใช้กระดาษสีนะครับ มาพับก็ได้จะได้เป็นผีเสื้อหลากหลายสีนะครับ หรือจะใช้กระดาษสีขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ทาสีระบายสีเอา นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ